สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องครับส่วนรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่สำนักงานใหญ่ครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทยนะครับ68ครับแยก1ครับมินบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีครับดีด้านหน้าครับผมพามารีวิวครับรถเข้าใหม่ครับเป็นรถกระบะนะครับ4ประตูนะครับยกสูงครับได้เกียร์ออโต้นะครับโฉมหน้าใหม่นะครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นครับกับ Toyota ครับ Hilux Revo คันนี้ครับเป็นตัว 2.4 NT ตัว Prerunner 4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้เป็นโฉมปี 21 ครับจดทะเบียน 22 ครับได้งานสีบรอนซ์เงินสวยๆนะครับราคาออกใหม่ครับคันนี้อยู่ที่ 870,000นะครับ 5,000 บาทครับถือว่าคันนี้ครับหายไปกว่า 200,000 บาทเลยนะครับสิ่งที่ได้มาครับของตัวรุ่นที่เป็นตัว NT นะครับไฟด้านหน้าปรับเปลี่ยนโฉมดีไซน์ใหม่นะครับด้วยงานไฟครับที่เป็นตัวนะครับหลอดลูกแก้วแล้วนะครับมีงานไฟที่เป็นตัว daylight ให้เรียบร้อยสภาพคมเดิมๆสวยใสนะครับมาพร้อมใจด้านหน้าครับของตัวโฉมใหม่ของตัวโฉมหมูป่าแล้วนะครับช่วงล่างการปรับเปลี่ยนตัวนี้ครับเป็นช่วงล่างของตัว super flex แล้วนะครับจะได้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้นครับวงเลี้ยวของตัวการขับขี่คันนี้นะครับจะลดการผ่อนแรงของการขับขี่นะครับอาการไม่ล้ามากขึ้นนะครับเครื่องยนต์ที่มาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ4สูบ16 วาล์ว150 แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมกับแรงบิดครับในการออกตัวครับสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรนะครับสภาพครับนี่คือสภาพได้เข้าใหม่ๆยังไม่ทำการปรับสภาพหรือรายละเอียดเก็บรายละเอียดของงานครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 590,000นะครับ 9,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่10,000 เดียวเท่านั้นครับต่อมาผมไล่ให้ดูงานฝากระโปรงด้านหน้าครับทั้งสองฝั่งครับที่คือสภาพแรกเข้าสามเหลี่ยม curve ของตรงงานฝากระโปรงทั้งสองฝั่งครับสภาพเดิมไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับลายเรียงมานะครับด้านข้างนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานล้อแม็กครับปรับเปลี่ยนในงานนะครับลายใหม่เรียบร้อยนะครับคันนี้จะง่ายงานล้อแม็กครับคันนี้ขนาด 17 นิ้วนะครับมาพร้อมกับระบบของตัวเบรกดิสด้านหน้านะครับซื้อยาง 265 นะครับความหนา 65 เป็นยาง R17 แล้วนะครับและยางปี 2023 นะครับได้ยางปีใหม่แล้วนะครับของตัวโยโกฮาม่านะครับในนี้คือยางยี่ห้อดีเลยนะครับ สามารถใช้งานครับของตัวยางครับได้อีก 2-3 ปีนะครับสภาพยางสวยเดิมนะครับความลึกของยางนะครับยังอยู่ลึกๆเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับโช้คด้านหน้าแห้งเดิมซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวของตัวงานบังโคลนด้านหน้าชามทั้งสองฝั่งครับยังสภาพเดิมนะครับโลโก้ Hilux ด้านข้างครับมีให้2ฝั่งแล้วนะครับกระจกแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้าเป็น acoustic glass ซับสี2ชั้นของตัวกระจกด้านหน้าให้เรียบร้อยกระจกมองข้างตัดด้วยงานโครเมียมปรับพับไฟฟ้ามีงานเทตัวให้เรียบร้อยติดตั้งงานกันสาดด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าการดีไซน์ของเจ้าตัว Revo คันนี้นะครับออกแบบดีไซน์ให้ดูบึกบึนครับด้วยโฉมดีไซน์ด้านหน้าด้านหลังแบบใหม่การปรับเปลี่ยนช่วงล่างแบบใหม่ครับของตัว super flex นะครับคือระบบของการปรับเปลี่ยนช่วงล่างให้ดูนุ่มนวลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นวงเลี้ยวของตัวระบบ VSC นะครับคันนี้นะครับการลดอาการเมื่อยล้าของการขับขี่ระยะทางไกลนะครับมีให้นะครับต่อมาผมพามาดูงานภายในของเจ้าตัว Revo คันนี้นะครับที่ให้มานะครับ ภายในจะเป็นงานเบาะผ้านะครับคันนี้นะครับเป็นตัวรุ่นของตัว Entry จะได้งานเบาะผ้าระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยด้านหน้า มีให้ 3 จุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับ touch screen คันนี้นะครับรูปแบบใหม่ของตัวเริ่มต้นที่มีให้มานะครับเชื่อมต่อระบบบลูทูธมาพร้อมกรอง PM ของตัว 2.5 ของตัวด้านในให้แล้วนะครับโครงสร้างหลักๆเลยของการดูใจของรถมือ2นะครับผมทำการแกะให้ดูแบบละเอียดเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทพยนต์ครับโครงสร้างหลักๆเลยนะครับ1รอย spark เป็น arc นะครับ ไม่มีนะครับริ้วรอยของการตัดต่อหรือเคาะงานของตรงงานโครงสร้างนะครับ ด้านบนนะครับตามจับงานครับขึ้นลงนะครับสะดวกสบายนะครับ มีแห้งสองฝั่งแล้วนะครับ ให้ดูโครงสร้างงานด้านข้างนะครับ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือเคาะงานนะครับของตัวโครงสร้างสปอตเป็น arc เรียงตัวสวยเดิมนะครับ งานเสา B ด้านข้าง หัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ scuff plate ด้านข้างมีให้เรียบร้อยนะครับ ให้ดูงานโครงสร้างด้านหน้าเสา A ฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับนะครับ แผงประตูนะครับ สภาพสวยเดิมเลย จะได้ลงไฟฟ้าที่ว่าขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้แล้ว ไล่ให้ดูลูกยางขอบประตูนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับล้อตะเข็บซิลิโคนนะครับ ด้านข้างนะครับ วิธีดูนะครับปัจจัยหลักของการดูตะเข็บซิลิโคนแท้เดิมนะครับ จากโรงงานดูง่ายๆนะครับหนึ่งต้องทำการจิกเข้าให้รอยเล็บนะครับหนึ่งไม่แข็งเกินไปหรือนิ่มเกินไปนะครับ นี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมๆนะครับ จากศูนย์นะครับจากโรงงานนะครับ ไล่มาครับให้ดู detail ของงานด้านหลังนะครับ สภาพด้านหลังของตรงงานด้านหลังนะครับ สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ยังไม่ปรับสภาพเลย เดี๋ยวผมทำการฟอกเก็บหลังตรงงานเบาะผ้าครับด้านหลังให้นะครับสะอาดเลยนะครับ ที่วางนะครับพักแขนตรงกลางที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้แล้วรองรับ ISOFIX ของตัวเด็กครับที่นั่งมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ด้านหลังของตรงงานเบาะนะครับทำการพับขึ้นได้ เพื่อใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวนะครับ เก็บของสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้ครับทั้งสองฝั่งนะครับต้องการที่ไม่อยากให้ตากแดดตากฝนคันนี้สามารถทำการพับเบาะของตัวแถวหลัง เพื่อใช้พื้นที่ใช้สอยนะครับ ถือว่าเป็นรถกระบะอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้นะครับ ด้านหลังนะครับที่แขวนของมีให้ 2 จุดแล้ว สภาพเบาะ headroom ของตรงงานหลังคานะครับ สภาพเดิมนะครับคันนี้ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หรือรอยเปื้อนนะครับของตรงงานหลังคาด้านบนนะครับ ตามจับขึ้นลงสะดวกสบายทั้งสองฝั่งนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับให้ดูสปอตเป็น arc เรียงตัวนะครับ สวยเดิม นะครับ งานเสานะครับด้านหลังเสา C นะครับ ให้ดูนะครับสปอตเป็น arc สภาพเดิมนะครับเรียงตัวนะครับเดิมๆนะครับ โครงสร้างนะครับให้ดูด้านหน้างานเสา B ฝั่งซ้ายนะครับ ผมไล่แบบละเอียดเลยนะครับ ไม่มีเรื่องของการตัดต่อหรือเคาะงานของโครงสร้างนะครับ ถือว่าเป็นรถกระบะปีใหม่ๆครับที่ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูนะครับ เท่และบึนมากขึ้น ด้านหลังสติ๊กเกอร์ของตัว Prerunner ของตัว Superflex นะครับคันนี้นะครับมีให้สองฝั่ง ด้านหลังสภาพของตัวงานแม็กนะครับสภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยฟุตบาทเลยด้านหลังเป็นงานเบรกดำด้านหน้างานเบรกดิสนะครับยางจะยางปี 23ครับโยโกฮาม่า4เส้นผมเช็คละเอียดแล้วนะครับ โครงสร้างสภาพเดิมสวยไม่มีคราบสนิมนะครับ ในส่วนของงานไฟท้ายนะครับ จะออกแบบดีไซน์ให้ดูมีมิติมากขึ้นด้วยงานไฟที่เป็นตัว LED นะครับคันนี้นะครับเป็นงาน 3D นะครับจะแตกต่างรุ่นของตัวโฉมเก่านะครับที่จะเป็นงานนะครับธรรมดาปกตินะครับ ด้านบนนะครับโลโก้แบชของ Toyota นะครับคันนี้ไฟเบรกที่3มีให้กันชนด้านท้ายตัดด้วยงานโครเมียมนะครับช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่นะครับสภาพของตรงงานโช้คเดิมๆนะครับโช้คเดิมๆไม่มีนะครับคราบสนิมหรือการวิ่งทางลูกรังหนักๆให้ดูงานด้านท้ายของตัวนะครับแบ็คเนอร์คันนี้ติดงานของตัวผ้าใบคุมของมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพของตัวนะครับแม็กเนอร์นะครับ ไม่มีเลี้ยวรอยนะครับการลากของดูจาก detail ให้ง่ายถ้ามีการใช้งานหนักๆหรือบรรทุกของหนักๆนะครับด้านท้ายเป็นริ้วรอยนะครับนี่คือสภาพเดิมๆ CR สภาพเดิมสวยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็งาน CL นะฝั่งซ้ายสภาพเดิมไม่มีรอยของการชนโครงสร้างรถทางล้อพยนต์นะครับรับประกันเรื่องโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำครับหรือชนหนักครับหรือตัดต่อนะครับแน่นอนเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบจากบริษัทของตัว Inspection นะครับบริษัทชิคจากซัพพลายเออร์ด้านนอกเข้าตัวโครงสร้างของตัวรถให้อีก214รายการนะครับลูกค้าสบายใจได้เรื่องของโครงสร้างครับรถของเรานะครับคัดเกรดทุกคันนะครับลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับต่อมาผมไล่ให้ดู detail ฝั่งขวานะครับสภาพผิวพรรณนะครับบางๆเดิมๆนะครับพื้นที่บางๆเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner มีทั้งสองฝั่งแล้วชายบันไดด้านข้างนะครับไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยร้าวนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวงานฝั่งขวาแผงประตูนะครับ สภาพสวยเดิม นะครับการจับงานนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับสปาเป็นอาร์คนะครับไม่มีเรื่องของการตัดต่อหรือเคาะงานโครงสร้างนะครับ ออปชั่นงานภายในของเจ้าตัว Entry นะครับที่ให้มีให้มานะครับจอข้างปรับไฟฟ้านะครับกระจกลดลงเป็นงานไฟฟ้าจะได้งานออโต้นะครับฝั่งบานเป็นคนที่ขับแล้วนะครับโครงสร้างสวอปเป็นอาร์คนะครับด้านบน นะครับสวยเดิมนะครับไม่มีเรื่องของการตัดต่อโครงสร้างงานเสาบีด้านข้างหัวน็อตสภาพเดิมทางด้านบนด้านล่างสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบไม่มีแกะไม่มีร่อนนะครับด้านในของตรงเบาะจะเป็นงานปรับ manual นะครับ ใช้ง่ายๆนะครับเบาะด้านในสภาพเดิมๆเดี๋ยวผมทำการซักเบาะฟอกเบาะให้หนึ่งรอบนะครับระบบแบ็คปลอดภัยมีให้แล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับปรับได้นะครับสี่ทิศทาง นะครับได้งานสี่ทิศทางแล้วการดีไซน์หน้าจอแบบใหม่ของเจ้า Revo คันนี้นะครับถือว่าออกแบบมาให้ดูนะครับบึนมากขึ้นนะครับหน้าจอด้วยหน้าจอดิจิตอลแบบใหม่นะครับฝั่งซ้ายวัดรอบ0ถึง 6,000 รอบฝั่งขวาความเร็วรอบ0ถึง200นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเลขไมล์ 125,745 กิโลนะครับรถปี 2021.22 ถามว่าใช้งานเยอะไหมแต่ข้อดีของคันนี้เป็นรถหน่วยงานที่มีการเข้าศูนย์นะครับทุกระยะนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่า เรื่องของ Toyota แบรนด์เขานะครับวิ่งได้ไปล้านกิโลอยู่แล้วนะครับหน้าจอนะครับดีไซน์แบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเซ็ตเฉลี่ย trip A trip B ข้อมูลการ setting นะครับอันนี้นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตานคอนโซลด้านหน้านะครับพวงมาลัยสภาพเดิมๆคันนี้นะครับยังไม่ทำการเก็บงานนะครับแต่ด้วยทีมงานด้านคอนโซลที่เป็นงานสีบรอนซ์เงินนะครับ คอนโซลนะครับไม่มีริ้วรอยเลย หน้าจอนาฬิกามีให้ไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็หน้าจอ touch screen คันนี้นะครับเชื่อมต่อระบบบลูทูธรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับมีให้เรียบร้อยแล้ว แล้วจะมีพอร์ตสายของตัว USB ด้านข้างนะครับไว้ใช้งานนะครับระบบแอร์นะครับเป็นงาน manual ใช้งานง่ายๆนะครับ power outlet ด้านล่างนะครับมีให้ 2 จุดนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้ 2 ช่อง พร้อมระบบของตัวเกียร์ที่เป็น Sequential นะครับอัตโนมัติ 6 speed สามารถทำการเล่นระบบของตัวเกียร์นะครับ manual ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูนะครับเครื่องยนต์ขออนุญาตเปิดประตูนะครับ นี่สภาพเครื่องยนต์ถือว่ารอบเครื่องนิ่งๆเลยนะครับคันนี้นะครับสภาพรอบเครื่องนิ่งๆนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำทั้งสองฝั่ง มีให้ทั้งด้านขวาด้านซ้ายนะครับ แต่ไล่ให้ดูก่อนนะครับงานฝากระโปรงเปิดด้านข้างฝาถังน้ำมันนะครับคันนี้นะครับ คันเร่งนะครับ แล้วก็คันเบรกไม่มีคราบสนิมนะครับ หรือการใช้งานหนักๆเลยนะครับคันนี้ระบบ Eco Mode ของการขับขี่นะครับประหยัดพลังงานเครื่องยนต์มีให้ แล้วก็กำลังเครื่องยนต์ของตัว Power Mode ครับคันนี้มีให้แล้วนะครับ ระบบเบรกมือนะครับเป็นงาน manual นะครับที่พักแขนตรงกลางเป็นงานนะครับเป็นงานผ้านะครับ แล้วก็อยู่บล็อกด้านในจะมีที่เก็บของคอนโซลด้านหน้าเขาจะมีที่เก็บของให้1ช่องพอระบบของตัว cool box นะครับเกียร์ลิ้นชักนะครับอย่างสภาพเดิมนะครับ สวยเลยกระจกมองหลังตัดแสงนะครับ manual นะครับคันนี้ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลด้านหน้านะครับ มีให้2จุดและนะครับแผงมาแต่ด้านข้างมีกระจกให้นะครับ บุคคลด้านข้างนะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ผมบอกเลยคันนี้คุ้มค่า คุ้มราคาประหยัดไปกว่า 200,000 บาท ได้กระบะ4ประตูยกสูงโฉมหน้าใหม่หล่อๆคันนี้ไว้ใช้งานนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับอัตราดอกเบี้ยของเรานะครับเป็นเกรดใหญ่ของที่สุดในย่านมีนบุรีลูกค้าที่มีเครดิตรับไปเลยดอกเบี้ยเลยเริ่มต้น 4 ปีนะครับ 2.59 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปีนะครับ 84 งวด เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ทั่วประเทศครับไม่ว่าจะอยู่นะครับนอกจากจังหวัดนะครับในกรุงเทพเรามีบริการของการจัดส่งเจ้าที่ไปเซ็นถึงหน้าบ้านของคุณแน่นอนนะครับต่อมาผมพามาชมนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้าของคันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับรหัสเครื่อง 2GD FTV 4สูบ 16 วาล์ว 150 แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรนะครับคันนี้สภาพเครื่องยนต์นี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆที่ยังไม่ทำการปรับสภาพหรือเก็บอะไรของตัวงานนะครับให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีรอยเสื่อมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ mark สีแต้มสีตามรอยข้อต่อของอันหัวน็อตไม่มีการแกะและการขยับของตัวงานชุดประแจนะครับปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถนะครับดูด้วยกันง่ายๆครับด้านหน้านะครับมีกัน 3 จุดนะครับจุดแรกนะครับคือแก้มงานฝั่งซ้าย ให้ดูงานฝากระโปรงหัวน็อตนะครับไม่มีแกะหรือการขยับนะครับไล่มานะครับดูงานซีเดิมๆนะครับแก้มงานฝั่งซ้ายนะครับ nameplate โตโยต้าเดิมหมุดเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับนะครับด้านหน้าของตรงงานแก้มนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือเคาะงานนะครับจุดที่ 2 คือคานด้านหน้าเลยนะครับรถของเราดูง่ายๆคานด้านหน้านะครับคันนี้ไม่มีเรื่องของการชนโครงสร้าง นะครับให้ดูจากงานแคมคาเหล็กด้านในนะครับสภาพเดิมนะครับจุดที่3นะครับคืองานฝั่งขวานะครับให้ดูงาน scuff plate โตโยต้ายังอยู่เดิมนะครับฝากระโปรงไม่มีแกะหรือการถอดนะครับ สติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่เดิมนะครับฉนวนความร้อนไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยร่อนของตัวงานครับฉนวนความร้อนสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังด้านหน้ายังอยู่ครบสปาเป็นอาร์คเรียงตัวนะครับ สวยเดิมนะครับแล้วก็สมอนะครับทำการนะครับเก็บไปตรงงานด้านนอกนะครับ ด้านในนะครับ แล้วก็refurb ภายในเก็บทำความสะอาดนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหลวนะครับ ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับ ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ เรามีwarranty นะครับดูแลการขายครับ เกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ระบบเกียร์ service จากทางบริษัทให้ลูกค้า1เดือนเต็มๆถ้าลูกค้าท่านใดสนใจผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาได้กระบะ4ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับโฉมหน้าใหม่ๆ ไว้ใช้งานขับนุ่มนะครับคันนี้ได้รุ่นของตัว super flex ไปใช้งานนะครับวงเลี้ยวนะครับคันนี้นะครับกระชับมากขึ้นนะครับขับใกล้ขับไกลคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 10,000 เท่านั้นครับกับราคาเพียงแค่ 599,000 บาทครับกับ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว Entry ครับตัวนี้เป็นตัว Prerunner 4 ประตูยกสูงเกียร์โต้ปี 2021 จดทะเบียนปี 22 นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดไปกว่า 200,000 บาทนะครับก็จากกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกระทางครับช่องส่วนรถเข้าใหม่ครับกระทางเม้งครับเพชรยนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของผมนะครับ แล้วกดติดตามนะครับกับทางช่องส่วนรถเข้าใหม่กับทางผมนะครับ ผมจะพามาอัปเดตครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับรถครอบครัวนะครับ จะพามาอัปเดตครับคันสวยๆคันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทั้งเม้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ